สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีตอน เย็น
แรงๆเนาะช่วงนี้ค่ำไวค่ะพี่น้องช่วงหน้าหนาวเนาะ6 โมง 6 โมงครึ่งนี่ก็เริ่มมืดแล้วค่ะ
แม่น
วันนี้สิพามา ล้างเห็ดแพ็คเห็ดส่งพี่ๆ FC แม่ๆที่น่ารักกันทุกท่านเนาะอ่ะมาเบิ่งเห็ดของเฮามื้อนี้ค่ะส่วนมากก็จะเป็นละโงกขาวแล้วเนาะว่าเราเนาะ
แม่นนี่
เพราะว่าช่วงนี้ ละโงกขาวออกหลายค่ะเฮาเลือกบ่ได้เลยว่าต้องเอาเหลืองเอาขาวเนาะเฮาก็จะได้มากันแบบนี้เลยจ้ะ
แม่น
บักคุรูใหญ่ๆนี่ตอนนี้เก็บเองกับมือค่ะดอกนี่ <laughs> ว่าเห็ดขาวก็แซ่บเด้อค่ะเห็ดนานี่เนาะเห็ดนานี่
แม่น
เพิ่นกินแซ่บค่ะมันเป็นเห็ดน้ำหมอกค่ะ ฝนเพิ่นถึกหน่อยเนาะเพราะว่าก่อนหน้านี้จะเป็นจะแล้งมานี่ฝนเพิ่นมาลงใหม่เหมือนดินสะดุ้งฝนค่ะพี่น้องเห็ดเฮาก็เลยจะมีรสชาติหวานเพราะว่าได้กินน้ำหน่อยน้ำเนาะทั้งหวานทั้งหอมค่ะเช้านี้กินมาแล้วเมื่อคืนต้ม โอ้อยู่ไสล่ะกะละมังไงก็นี่เติบ
อืม
แต่ว่าเห็ดประมาณโลนึงมัดเกี่ยงกับเราโลสองคน <laughs> เอามาเห็ดเฮาเนาะค่ะก็จะเป็น สีเหลืองเนาะน้อยๆเดียวค่ะพี่น้องได้มานิดเดียวเพราะว่าเพิ่นออกหน่อยเนาะจ้ะถ้าออกหลายเฮาก็ได้ใส่แกมไปหลายเนาะ
แม่น
ถ้าออกหน่อยก็ได้หน่อยค่ะหรือว่าก็จะเป็นไข่กับขาวล้วนเลยเด้อค่ะพี่น้อง
ขาไป แม่น
เลือกบ่ได้เนาะเฮาก็อยากให้ได้กันทุกคนค่ะส่วนมากเพิ่นก็อยากได้สีเหลืองแต่ว่าเห็ด มาลักษณะนี้ค่ะมาเป็นขาวหลายอันนี้ก็คัดตูม ไข่ เน้นๆเลยค่ะบ่ต้องห่วงว่าเห็ดเฮาสิบาน เพราะว่าเฮาคัดตูมให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะเอาไปแกงค่ะพี่น้องแกงแซ่บๆหอมๆเนาะใส่ผักอีตู ใส่ผัก ไปนำกระแสบใส่น้ำยานางบางคนเพิ่นก็ใส่เนาะเอ้ามื้อนี้ บ่มีหยังหลายค่ะก็สิพามาล้างมาลวกเนาะตอนนี้ก็ล้างแล้วน้ำนึงเนาะมาลด
แม่น
แต่ว่าเฮาก็จะล้างน้ำสองค่ะล้างน้ำสองแล้วเฮาก็จังสิลวกแล้วก็ไข่อ่ะเอาเบิ่งไข่ ในกรณีของไข่เนาะค่ะ สาวนิดจะผ่าทุกไข่เด้อจ้ะจะบ่ปล่อยไปแบบเป็นลูกเนาะ ถ้าต้องเช็คก่อนค่ะว่าเป็นเห็ดระโงกค่ะพี่น้อง
นี่
เพื่อความปลอดภัยของพี่ๆแม่ๆทุกๆท่านเนาะค่ะสาวนิดจะผ่าทุกไข่เลยให้เฮาก็จะมาเช็คว่าให้เป็นเห็ดระโงกแท้เนาะค่ะลักษณะเห็ดระโงกอ่ะจะเป็นกลีบจ้ะจะกวงกรวงเนาะ ขาเพิ่นจะกวงค่ะพี่น้องกวงกลางถ้าคนที่เก็บเห็ดอยู่แล้วเพิ่นสิฮู้เลย ผ่าออกจังซี่ก็ฮู้เลยว่าระโงกจ้ะ สาธิตนะคะนี่ สวยๆงามๆจังซี่เลยค่ะ ผ่าทุกลูก บ่ปล่อยผ่านนะจ๊ะ ถ้าหน่อยหลายผ่าบ่ได้สนิทก็สิไว้กินเองค่ะพี่น้อง <laughs>
นี่
เช็คความปลอดภัย
ชัดเจน
ละโงกขาวงามๆให้ถึงมือ พี่ๆแบบ แซ่บๆหอมๆเลยจ้ะ
กินแบบประทับใจไปเลย
<laughs>
แบบจุกๆนี่
เดี๋ยวกะสิไปล้างกันนะ ไข่เขากับพาเสร็จค่ะ โอ้ย งามๆเลยเด้อจ้ะ กินแบบกรุบๆกรอบๆเลยเนาะ หอมๆเลยค่ะ
จั่วจั่วเลย
น้ำนี้เขาก็สิซ่าๆแล้วก็สิลวกเอาเลยจ้ะ สะอาดแล้วผ่าเรียบร้อย งามคัก <laughs> เฮ้ยสะอ่อน ที่ล้างน้ำซองค่ะ นี่ คู่อหย่างนี่
อุประ
คู่พระคู่นางว่ะ <laughs> อ่างแต่อันดอกใหญ่เลยสักนิดแต่ว่าผู้ใดเนาะจะเป็นผู้โชคดีนะคะ เดี๋ยวเราก็สิเช็คอีกรอบสองค่ะก็สิลวกกันเนาะ ลวกก็สิ นอกน้ำเย็นก็คือเอาขึ้นเลยค่ะ
นี่มัน ล้างนับสองนะเช็ค ตัวไหน
เรียบร้อยเนาะ
บอกดีเช็คดี
ไม่ได้สิมา บางเทื่อ เห็ดเพิ่นเฮาเก็บมาแต่เช้าแล้วเนาะ
อืม
กว่าเฮาสิได้มาเฮ็ดมาลวกค่ะสีอาจจะค้ำไปแน่เด้อจ้ะ เป็นเห็ดใหม่ทุกดอกค่ะพี่น้องบ่มีว่าเห็ดเก่าหรือว่าเห็ดค้างโดนเนาะ
อืม
สถิตขายงวดต่องวดเลยค่ะบ่เคยเหลือนะจ๊ะ ขายแบบหมดกันเลย แต่ว่าเห็ดเพิ่น นั่นในเห็ดคือว่าแหละเนาะธรรมดาค่ะกะสีกะสิเซาสิมองไปแน่ เป็นธรรมดาเด้อจ้ะแฮ่งถ้าเป็นเห็ดกอนี่ รู้เรื่องนะ <laughs> กอนี่บ่ว่ากอน้อยกอใหญ่
แหล่บื้อ
เหล่ค่ะดำแหล่เอ็นๆเลยว่ะ
แม่น
เห็ดละโงกเพิ่นก็จะมีแน่นะจ๊ะ แต่ว่าเป็นเห็ดใหม่ 100% ค่ะพี่น้อง บ่เคยค้างตู้ค่ะ ได้เช็คความเรียบร้อยเนาะ อันที่สองเราก็จะมาลวกกันค่ะ โอ้ยแต่ว่าเห็ดยอมรับว่างามแฮงเนาะ
ยอดเลย
เห็ดน้ำหมอกอิหยังมาอวบมาอ้วนค่ะ
ดอกใหญ่ดอกหนา
แต่ว่ารสชาตินี่ หนึ่งค่ะ แบบแห้งหอมหวาน
อืมเป็นโคตร
ใบเทื่อละดอกจับเทื่อละดอกจ้ะ
ลอยอุ้งอุ้ง
น้ำเดือดแล้วค่ะ สิลวกเทื่อละกระชอนนะคะยามนั้นเราก็จะ ตักง่ายโอ้ยเสีย ลวกเท่านี้ก็จะบ่ลวกโดนนะคะเพื่อว่าความหอมความอร่อยเนาะ ไปลวกพอเพิ่นยุบๆจะได้อัน แพ็คง่ายๆค่ะ ใช่ละ มื้อนี้ละโงกขาวหลายเด้อจ้ะ งามคักเนาะ
เดี๋ยวงามเลย
ตูมแบบเข่งๆเลย <laughs> ดอกละค่ำละค่ำเลยเนาะ หอมมันหวาน ลวกพอสลบจ้ะ
งามเลย
ลวกไข่กันจ้ะ อุ้ยไข่แบบจุกๆเลยค่ะ ผู้ใดชอบกินไข่นี่ถูกใจแห้งค่ะ พอแล้วจ้ะเดี๋ยวเราไปคิด แกงออกมาจะได้หอมๆเลย เราก็จะพัก ตักให้สะเด็ดน้ำก่อนเนาะค่ะ อันนี้คือเห็ดที่ลวกแล้วจ้ะ ใส่ขิงไว้ สะเด็ดน้ำแล้วสักนิดก็จะเอาไป แพ็คค่ะ นี่ก็ไข่มาดอกหนึ่ง เอาไว้กินเองจ้ะ เห็ดลวกแล้วสีเพิ่นจะคล้ำๆเด้อค่ะพี่น้อง สีจะบ่ขาวเหมือนเห็ดสดเห็ดใหม่เนาะ แห้งเฮาฟิตไปค่ะ อาจจะมีเหี่ยวมีคล้ำแน่เป็นเรื่องปกติจ้ะ ของเห็ด ไข่ลวกแล้วสีก็สิคำๆจังซี่เด้อค่ะพี่น้องธรรมดาเนาะปกติ พักให้สะเด็ดน้ำค่ะ พี่ๆบางท่านก็จะได้เป็นขาวล้วนไปเนาะ
แม่น
แต่ส่วนมากถ้าสั่ง2 กิโลขึ้นไปสักนิดก็จะคะเหลืองแน่คะขาวไปให้แน่เด้อค่ะเห็ดเหลืองเขามีหน่อยเนาะจ้ะ แบ่งๆกันค่ะ ตอนนี้เห็ดเท่ากับพร้อมแพ็คแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะใช้เป็นไข่เนาะค่ะ ไข่ เป็น เห็ดดอก ค่ะ ขาวจะหลายนะเด้อค่ะ แซ่บเหมือนกันหอมหวานเหมือนกัน
มันเหลืองขึ้นหน่อยเนาะ
รสนี้เหลืองเลยไปคนละหน่อยจ้ะ แบ่งกันเนาะของแซ่บ น้ำหนัก1 กิโลเต็มเด้อค่ะพี่น้องหลังจากที่เฮาลวกเรียบร้อยเนาะตอนนี้จะใส่มีแต่เห็ด1 กิโลเต็มค่ะบ่หักอีหยังทั้งสิ้นเนาะจ้ะได้แบบเนื้อเต็มๆเลยค่ะ นี่เฮาก็จะมาแพ็คกันค่ะพี่น้องตอนนี้ก็แพ็คไปก่อนแน่แล้วเนาะจะมีทั้งขาวทั้งเหลืองเด้อค่ะ ขออภัยลีๆเนาะ <laughs> บางเทื่อเฮาก็ได้คะบ่ได้คะเพราะว่าเหลืองมีหน่อยค่ะผลผลิตออกหน่อยเอ้า
อืม
อ่ะ ปากถุงค่ะ
นี่
เดี๋ยวเด้อตามมาเด้อ ดูดอากาศออกค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาของเห็ดสนิทค่ะพี่น้องแพ็คเซตเรียบร้อยก็จะประมาณนี้เด้อค่ะไปฮอดพี่ๆเนาะก็จะฟิตเป็นน้ำแข็งไปค่ะเพราะว่ารถเฮาทรงรถควบคุมอุณหภูมิค่ะพี่น้องเห็ดก็จะแข็งฮอดมือพี่ๆเลยค่ะแต่ว่าสีอาจจะเศร้าจะหมองเนาะเป็นเรื่องธรรมดาของเห็ดธรรมชาติค่ะพี่น้องนี่ พร้อมแกงพร้อมซีกแล้วก็ต้มเลยค่ะ อันนี้ก็จะแพ็คไปเรื่อยๆเนาะค่ะมื้อนี้ ประมาณ15 โลเนาะ อันนี้จะ8นะคะ
โอ้ยงาม
มีแต่อันยังไง
มีแต่
ดอกใหญ่ค่ะเต็มปากเต็มคำแห้งค่ะหมวดนี่
ดอกแสบๆเลย แสบทุกดอก
แซ่บทุกดอก อร่อยบอกต่อ
แม่น
ของดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน
อ่า สนใจก็ทักแชททักไลน์มาครับ รับประกันความแซ่บเลยอืม
ใส่ผงนัวหลายๆแซ่บ
แม่น
แต่ว่าเห็ดเพิ่นก็มีความอร่อยของเพิ่นอยู่แล้วเนาะ
แม่น
มีรสมีกลิ่นของธรรมชาติค่ะ แซ่บอยู่แล้ว
บ่ต้องห่วงเลยเรื่องเห็ด
ตอนนี้เฮาก็แพ็คเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้เนาะ เฮ็ดยอดไป <laughs> 15 กิโลค่ะ อันนี้ก็สิได้พักผ่อนเร็วหน่อยเนาะ เมื่อคืนนี้30 กิโลค่ะแล้วเที่ยงคืน อ่ะเดี๋ยวเราก็จะเก็บไป เบิ่งสต็อกเห็ดสามเห็ดจ้ะ15 กิโลสวยๆทั้งนั้นเลย เปล่าๆเด้อค่ะพี่น้อง มีบ่หลายเนาะ
แม่น
<laughs> มีไม่เยอะแต่ออเดอร์กับมาเรื่อยๆค่ะ
ช่วงสุดท้ายเด้อ เห็ดช่วง
เห็ดเสียมแห้งเลยค่ะทั้งหวานทั้งหอม
เห็ดน้ำหมอกเนาะเห็ดช่วงนี้
แมนเห็ดถ่ายฤดู
จะมีรสชาติเหมือนเห็ดใหม่เลย
สวย นะ
อืม
โอ้
รุ่นเข่งง่ายๆเลยเว้ย
มาเบิ่งเห็ดเฮาค่ะ อยู่ในนี้ประมาณ40
เห็ด
กิโลเด้อค่ะมีเจ้าของหมดแล้วเนาะว่า
แม่น
เดี๋ยวสนิทจะไปจัดส่งพรุ่งนี้ค่ะพี่ๆท่านใดที่ส่งมาก่อนโอนเงินมาก่อนเตรียมมารับความแซ่บเลยค่ะพี่น้อง วันนี้เราก็จะ แช่เพิ่มไป15 กิโลจ้ะ เก็บเต็ม มื้ออื่นก็เต็มแล้ววะเนาะ
แม่น
พอดีของได้ระบายออกค่ะ ต้องขับรถไปส่งอยู่ ต่างอำเภอเนาะอยู่ในตัวเมืองค่ะ ไม่ในต่างอำเภอดอกอยู่จังหวัด
ส่งอยู่ตัวเมือง อำเภอเมืองบ่
ส่งอยู่ลำพูนค่ะ
แม่น
อยู่จังหวัดลำพูนค่ะ โอ้
โอ้
แม่นบ่40 โล
หลายกว่า
แต่บ่นับผิดพลาดนะ <laughs> สต็อกแน่นๆ แต่ก็บ่แน่นแห้ง แต่ว่ามื้ออื่นก็จะมีมาอีกเนาะ
แม่น
แข็งว่ะค่ะถ้าแข็งก็จะเป็นจังซี่เด้อค่ะพี่น้อง
สิมีมาเรื่อยๆ
แข็งสิเด้อค่ะ สภาพเห็ดที่คิดแล้วเนาะ หน้าตาก็ประมาณนี้ค่ะ มื้ออื่นก็สิมีมาอีกอยู่ค่ะ อ่ะ นะ เกือบเต็มแล้วค่ะเหลือน้อยเดียวมื้ออื่นคาดการณ์ว่าจะเต็มแต่พอดีว่าเฮาก็ ต้องไปส่งพี่ๆเนาะ
แม่น
ที่เพิ่นสั่งสนิทมา เรื่อยๆเนาะค่ะพรุ่งนี้พร้อมส่งเลยเด้อค่ะรอรับความแซ่บค่ะพี่น้องจะได้ค่ะถ้าชอบถ้าใช่เนาะมารถ
ฝากไลค์ฝากแชร์
ฝากไลค์ <laughs> ฝากซื้อเนาะค่ะ
ฝากซื้อ
ซอยสนิทน้ำเด้อจ้ะ
<laughs> ที่สำคัญ
เดี๋ยวสนิทก็สิขึ้นเบอร์โทร add ไลน์ไว้ให้เนาะ พี่ๆแม่ๆท่านใดสนใจค่ะเฮ็ดไทยฤดูเฮ็ดน้ำหมอกเนาะค่ะกินหวานๆแซ่บๆแกงหวานๆค่ะพี่น้องเฝ้าทักแชท add ไลน์สนิทมาจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ บ่มีหยังเนาะ
ลาไปก่อน
มาพามาชมการเฮ็ดเฮ็ดการแพ็คเฮ็ด ค่ะแต่ว่าการส่งอาจจะบ่ได้ ถ่ายให้รับชมเนาะเพราะว่าเวลามีจำกัดค่ะต้องมาแพ็คต้องแล่นรถต้องไปออกบินหลายอย่างค่ะพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้เราก็สิฝากคลิปไว้ส่ำนี้แล้วเนาะ
แม่น แม่น
แต่ก็พ้อกันคลิปหน้าจ้าฝากไลค์ฝากแชร์น้องค่ะอิสานพาลุยลุยไม้ค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าจ้าคลิปนี้ลาไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ